หนาวนี้กอดใครหนาวไหมกอดกันอันแนวอ่ามาแต่เขาเรียกว่าอะไรนะมาแต่ลมครับพี่มาแต่ลมแต่ว่ายังไม่มีความหนาวนะครับพี่ช่วงนี้วันสองวันมานี้ลมแรงมากครับพี่เขาเรียกลมหนาวเนาะแต่อากาศยังไม่หนาวเลยเขาเรียกว่าอะไรนะแต่บ้านผมเรียกว่าหนาวปลอมๆแล้วกันแต่ลมแรงมากครับพี่อากาศนี่คือร้อนจัดเหงื่อไหลซกซกสวัสดีครับสวัสดีครับพี่พี่สองลำสี่บารมีบอนมีบอนสีสวยมาแบ่งปันนะผมจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทเนาะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจตัว add ไลน์ศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีเรื่องสาวสวยๆสวยสุดน้องก้อยรับสายนะครับผมมาด่างมาป้ายไม้ใหม่ไม้เก่าไม้แรงสวยๆแจ่มๆจึ้งจึ้งมาจากพี่จ๋าเลือกชงเลือกซอมเบิ่งกันก่อนเด้อเริ่มกันที่ เริ่มกันที่เริ่มกันที่อะไรดีอะไรดีเพชรบ้านแล้วกันเนาะพี่เนาะเพชรบ้านปทุมเดี๋ยวนะผมจะอ่าจะยกจะยกจะยกให้ดูดีกว่านี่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 เออใส่นี่ฟอร์มนี้กำลังสวยกำลังแจ่มครับพี่เพชรบ้านปทุมครับพี่นี่เลยไม้ป้ายเนาะ เป็นเพื่อนไม้เขียวไม้ป้ายชมพูนะพี่ชมพูเข้มๆสวยๆนี่เลยจ้ะเพชรบ้านปทุมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ไซส์กระถางหกนิ้วนะพี่นี่จากด้านข้างเนาะไซส์ฟอร์มกระถางหกล้นฟูครับพี่เพชรบ้านปทุม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสวยสวยเลยจ้ะตอนนี้ผมก็จะวางชิดกันจะยกยากสักนิดนึงนะพี่ร้อยห้าสิบบาทเด้อเพชรบ้านปทุมสวยสวยเลยจ้ะนี่เลยนี่หลอดใหม่มาแล้วครับพี่นี่เลยชมพูเข้มปัดออกมาเลยจ้ะเพชรบ้านปทุมจ้าวางก่อนวางก่อน ถัดมาเป็นอ่าชายชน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 ต้นไหนดี <laughs> วางอยู่ด้วยกันแน่นมากอ่าชายชนครับพี่นี่เลยแดงแป๊ดเลยชายชนแดงๆครับพี่ใบใหม่หลอดใหม่ ฮาฟครึ่งเลยครับพี่ชายชนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ฟอร์มอันนี้กระถางหกเช่นกันกระถางหกนิ้วครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากชายชน แดงแป๊ดเลยแดงแป๊ดแล้วก็ฟอร์มสวยๆกันด้านข้างนี้เศรษฐีเงินล้านครับพี่เศรษฐีเงินล้านกระถางหกเช่นกันใหญ่ๆล้นๆฟูๆกระถางหกนิ้วเศรษฐี เงินล้านนี่จากด้านข้างกระถางหกเบอร์เริ่มเบอร์เริ่มเลยยางล้นครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะเศรษฐีเงินล้าน สวยๆเลย ดาราดาราครับพี่ตัวนี้ดารานพรัตน์ครับผมป้ายสวยป้ายแจ่มป้ายลึกครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า เด้อดารานพรัตน์หนึ่งร้อยบาทจากสวยๆเลยนี่จากป้ายสวยป้ายแจ่มป้ายลึกดารานพรัตน์ร้อยเดียวครับผมและเก้าทับครับพี่เก้าทับสวยๆด่างแบบแจ่มๆโบ๊ะบะโบ๊ะบะด่างขาวครับพี่ใบนี้เปิดด่างเหลืองหลอดใหม่มาแล้วรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งเพราะเรามีเก้าทับอันเนี้ยร้อยเดียวครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ เก้าทับสวยๆแจ่มๆร้อยเดียว ห้าจุดห้า นิ้วเช่นกันและมณีอันนี้ไซส์ใหญ่ล้นๆกระถาง ห้าจุดห้า เลยมณีล้อมเพชรหน้าแผงครับพี่หน้าแผงเนาะด่างขาวอมชมพูใบใหม่เปิดหน้าเรืองทองอารามแท้แรตำลึงจ้ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ไซส์ใหญ่นี่ด้านข้างครับพี่โตสวยพุ่งแล้วมณีล้อมเพชรหน้าแผงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ใหญ่ล้นๆ ห้าจุดห้า นิ้วหน้ายังสวยใบใหม่เปิดหน้าเรืองทองครับพี่สวยๆเลยมณีล้อมเพชรและตอนนี้น้องเลครับผมน้องเลน้องเล เรกาซี่สวยขยี้ไตแห่สวยขยี้ใจแห่ถูกแล้วครับพี่เลกาซี่สวยขยี้ใจ ห้าจุดห้า นิ้วสามร้อยบาทครับพี่นี่เลยเขียวตัดแดงสว่างสว่างครับพี่นี่เลยใบนี้ใบใหม่ล่าสุดเปิดสวยแจ่มจัดเรกาซี่สวยขยี้ใจสามร้อยบาทจะพี่ ห้าจุดห้า นิ้วใหญ่ร้นฟูสวยแจ่มเด็ดเลยและทางนี้ อ่า อันนี้มณีนะพี่มณีล้อมเพชรเนาะหน้าเพจเช่นกันแต่อันนี้ไซส์เล็กผมขออ่ะอันนี้ขอเอาแบ่งร้อยเดียวพอร้อยเดียวพอตัวนี้เอาร้อยเดียวหนึ่งร้อยบาทมณีล้อมเพชรหน้าแผงขาวอมชมพูใบใหม่เปิดหน้าเหลืองเช่นกันครับพี่อ๋อเมื่อกี้ขึ้นอ่าต้นโตไซส์โตไปนี่นี่ด้านหลังต้นเมื่อกี้ขึ้นไปไซส์โตร้อยห้าสิบไซส์นี้ขอหนึ่งร้อยบาทมณีล้อมเพชรหน้าแผงครับพี่ถ้าอ่ามันต้นเล็กไม่ทันใจก็ผมแนะนำไปยกต้นใหญ่ไซส์โตเพราะว่าหน้าเดียวกันพี่หน้าขาวอมชมพูแล้วก็ใบใหม่เปิดหน้า เหลืองทองออกมาแจ่มๆเนาะส่วนต้นนี้น้ำเมืองนนท์อันนี้เป็นหน้าดั้งเดิม original นะพี่หน้าด่างชมพูนะใบใหม่เปิดหน้าทองมาแล้วเรียบร้อยครับพี่สำหรับน้ำเมืองนนท์ต้นใหญ่กระถาง ห้าจุดห้า ต้นนี้หน้าอย่างสวยเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับพี่ณเมืองนนท์ใหญ่หน้าชมพูเหลืองทองหลอดใหม่มาแล้วเส้นกันจ้ะสวยๆเลยเปิดหน้าทองมาแล้วเรียบร้อยเด้อหนึ่งร้อยห้าสิบบาทณเมืองนนท์ใหญ่ครับผมอ่ะส่วนตรงนี้ รัศมีเงินใหญ่เบอร์เริ่มเลยโอ้โหใหญ่มากครับพี่รัศมีเงิน ห้าจุดห้า ล้นยกแปดก็ยังล้นผมว่าต้องยกกระถาง <laughs> ต้องยกกระถางสิบไปแหละตัวนี้รัศมีเงินหนึ่งร้อยบาทแล้วกันครับพี่ร้อยเดียวร้อยเดียวหนึ่งร้อยบาทรัศมีเงินสวยสวยเลยจ้ะพี่จ๋า ใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นนะสิชั้นนะสิหันแนวต้นนี้ครับพี่ชื่อว่าทองเศรษฐีครับผมทองเศรษฐีนี่เลยเหลืองป้ายตัดส้มส้มนะพี่ป้ายด่างตัดส้มส้มแบบนี้นะทองเศรษฐีโตมาสวยมากสวยมากแต่ว่าไม่ต้องรอโตตอนนี้ก็สวยแล้วจ้า ห้าจุดห้า นิ้วทองเศรษฐีสามร้อยบาทนี้ใบร่างใบนี้อย่างส้มนะพี่ส้มตัดเหลืองทองเนาะสามร้อยบาททองเศรษฐีใครอยากเป็นเศรษฐีจัดเลยต้นนี้ครับพี่ด้านหลังด้านหลังเศรษฐีเช่นกันครับพี่ต้นนี้ชื่อว่าม่านเศรษฐีครับพี่ไม้แบบว่าสะโพกผายใบเรียวด่างชมพูสวยครับพี่ต้นนี้ม่านเศรษฐีสี่ร้อยบาทจ้ะพี่สวยสวยนี่เลยสะโพกผายไรผึ่งงัดแล้ว สี่ร้อยบาทครับพี่ ม่านเศรษฐีม่านเศรษฐีอ่าเศรษฐีเช่นกันจากต้นนี้และต้นนี้สวยๆเลยนี่เลยไม้อาจารย์วิรัตอัดเอี่ยมนะพี่นี่เลย สวยๆชื่อว่ากำเนิดพลอยนะพี่กำเนิดพลอยไม้อ่าป้ายครับพี่สวยๆนี่เลยแดงตัดเขียวเนาะแดงตัดเขียวกำเนิดพลอยสี่ร้อยบาทครับพี่ ห้าจุดห้า นิ้วสวยใหญ่ร้นฟู ห้าจุดห้า นิ้วกำเนิดพลอยสวยๆเลยจ้านี่เลยใบแบบว่าอ้วนกลมเลยนะอ้วนกลมเลยกำเนิดพลอยป้ายสวยป้ายแจ่มจ้ะงามๆสวยสวยและด้านนี้ กินนารีเล่นไฟครับพี่มีไซส์นี้ใหญ่ๆอยู่นี่หมดแล้วนะอ่ะมีต้นนี้สวยๆเอาเอาเอามองเป็นความหน้าด่างแล้วกันเน้นความด่างสวยนะพี่ไซส์โตไซส์ใหญ่เดี๋ยวค่อยว่ากันนี้เลยแต่สวยพุ่งแล้ว ห้าจุดห้า นิ้วกินนารี เล่นไฟครับผมสามร้อยบาทจ้ะสวยแจ่มล้นฟู ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยด่างสวยแบบว่าโบบะโบบะนี่เลยใบมันเงามากเจอแสงแดดเข้าไปนะพี่เนาะ กินนารี เล่นไฟจ้ะสามร้อยบาทสวยสวยเลยจ้าและต้นนี้ครับผมเกสรครับผม เกสรภูมิมาลินครับพี่นี่เลยกระดูกแดงไส้แดงตัดความเหลืองทองป้ายตัดเขียวทับอีกทีโอ้หลากสีหลายสันเหลือเกินห้าร้อยห้าสิบบาทครับพี่เกสรภูมิมาลินห้าร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยตระกูลแบบไม้เหลืองไม้เลไม้ใหม่เด้อสวยๆงามๆครับผมและต้นนี้เหลืองแรขึ้นมาอีกครับผม Sunset Sky ปื๊ดยกขึ้นมาให้ดูครับพี่หน้าสวยนี่เลยหน้าส้มเหลืองทองป้ายตัดน้ำตาลเดี๋ยวความป้ายตัดน้ำตาลในตอนโตเขาจะเป็นป้ายตัดดำนะพี่เนาะสวยมาก Sunset Sky ไม้เนื้อหอมบินออกนอกเป็นว่าเล่นหันแนวแปดร้อยห้าสิบบาทครับพี่ Sunset Sky กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนี่เลยหน้าส้มเหลืองทองสวยสวยนี่ผมลากยาวให้เลยกลัวสวยไม่พอ อ่ะ ตอนนี้อ่าอุทยานครับพี่อุทยานนี่เลยใบกลมน้องอ้วนกลม เหลืองป้ายตัดเขียวครับพี่เนาะเหลืองทองตัดเขียวน้องอ้วนกลมอุทยานหลวงราชพฤกษ์สี่ร้อยห้าสิบบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วสวยล้นฟูครับพี่นี่เลยพุ่งๆเอาไปยกเอาไปอัพขึ้นกระถางแปดได้เรียบร้อยแล้วจากไซส์นี้ต้นนี้เนาะนี่เลยหน้าสวยจัดอุทยานหลวง ราชพฤกษ์จ้ะสี่ร้อยห้าสิบบาทและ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 เทพพสุธาเหลืองๆต่อกับเทพพสุธาครับพี่หน้าเหลืองทองอลามเทเลตำกะลึงอันนี้ครับพี่สามร้อยบาทจ้ะเทพพสุธาเหลืองตัดเขียวสวยแจ่มแหลมเลยครับผมตัวนี้แหลมเลย อย่างสวยอย่างเด็ดครับพี่อย่างสวยอย่างเด็ดต้นนี้นี่เลยหน้าแดงชมพูเหลืองทองมีขาวกระจายมาจากที่ใบร่างครับพี่ต้นนี้แม่ฟ้าหลวงครับพี่สวยเจมสวยแจ่ม <laughs> ไม่ใช่สวยเจมสวยแจ่มสวยแจ่มแหลมเลยครับพี่เออจะสวยเจมอะไรล่ะสวยแจ่มสวยแจ่มแหลมเลยสามร้อยบาทครับพี่แม่ฟ้าหลวงหน้าให้สวยแบบนี้แบบนี้ออกมากระทบแดดกันสักนิดหนึ่งนี้จ้ะหน้าสวยส้มแดงเหลืองทองอารามเทเลตำลึงหลากสีหลากสันสวยๆแม่ฟ้าหลวง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับพี่ตัวนี้กระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะแต่ล้นแล้วจ้ะสามร้อยบาทสวยสวยเลยจ้าใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้เด้ออย่างเด็ดอย่างเด็ดอ่ะวางก่อนครับผมวางก่อนและข้างกันนี้ อ่าทองสยามครับพี่หน้าสวยล้นๆกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วต้นนี้บางซะแล้วนี้เลยเปิดขึ้นมาให้ดูครับพี่ทองสยาม ห้าจุดห้า นิ้วสวยล้นครับพี่นี่เลยหน้าแดงๆเหลืองเหลืองทองครับพี่ตัดกันเลยนี่โฟกัสให้ดูทีนี้จ้ะสามร้อยบาทครับพี่ทองสยามสามร้อยบาทต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเดี๋ยวขึ้นที่เลือกอีกสักหนึ่งต้นนี่จ้ะวางกันอยู่ข้างนี้ขึ้นเลยครับพี่สามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ทองสยามร้นๆกระถาง ห้ ห้าจุดห้า โตมาสวยมากแต่ตอนนี้ก็สวยแล้วหันแนวด้านบนผมเจอแม่ฟ้าหลวงอีกหนึ่งต้นครับพี่เนาะนี่เลยฮาร์ปครึ่งเลยต้นนี้อะขึ้นให้ดูครับพี่หลอดใหม่ก็มาแล้วด้วยแม่ฟ้าหลวงอันนี้อันนี้ไม่ใช่หน่อไม่ใช่ลูกนะพี่ลูกลูกอยู่ลูกคนละแม่ลูกคนละแม่ขี้ยาขี้ยาลูกคนละแม่แม่ฟ้าหลวงสามร้อยบาทครับพี่อ่าต้นที่สองต้นที่สองครับพี่เนาะซื้อหนึ่งครับพี่อ่าแถมต้นนี้อีกหนึ่งต้นนี้หนึ่งหยอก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 สามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่แม่ฟ้าหลวงสวยหลอดใหม่มาแล้วจะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเนาะแถมลูกคนละแม่ให้ไปด้วยอ่ะนี่ผมถอนแล้วถอนแล้วเธอเนี่ยถอนต้นแถมออกแล้วถอนต้นแถมออกแล้วอ่าปีศาจแดง สวยๆครับพี่หน้าด่างแดงเข้มๆผมอยากยกออกมาเจอแดดให้ดูนี่เลยด่างแดงแบบเข้มๆใบมันเงาฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งครับพี่ปีศาจแดงสามร้อยบาท ห้าจุดห้า นิ้วสวยร้นนี่จากด้านข้างครับผมนี่เนาะสวยพุ่งๆแล้วจ้ะต้นใหญ่ไซโตร้น ห้าจุดห้า ปีศาจแดงสามร้อยบาทครับพี่นี่เลยหน้าแดงเข้มปัดหน้าแดงเข้มปัดนี้ครับร่มก็จะประมาณนี้นะครับผมปีศาจแดงจ้า ด้านนี้อ่าออฟออฟออฟไว้ไม่ใช่อ่าออปติมัสครับพี่ออปติมัสสวยสวยนี่เลยหน้าส้มเหลืองทองพองอัมไพสวยสวยงามๆครับพี่หลอดใหม่อ่าอ๋อใบนี้ใบนี้เพิ่งกลางเพิ่งกลางเพิ่งกลางแปดร้อยบาทครับพี่ล้นล้นยกลงกระถางแปดได้แล้วเรียบร้อยตัวนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นี่มีแต่ใหญ่มากนี่จ้ะ ออปติมัสแปดร้อยบาทนี่เลยหน้าสวยสวยครับพี่หน้าส้มเหลืองทองป้ายตัดเขียวแจ่มๆที่พื้นใบครับพี่สวยๆน้องออปติมัสจ้าแล้วก็มีลูกไม้ครับพี่ลูกไม้ เป็นลูกไม้ผ่าครับพี่หน้านี่เลยหน้าเหลืองทองแล้วก็จะมีความกัดส้มกระจายกระจายครับพี่ทั่วทั้งใบเนาะสวยๆครับพี่นี่เป็นไง หยดน้ำบนใบบอนบาดเนี่ยศิลปะบนใบบอนอย่างสวยครับพี่ ธรรมชาติสรรสร้างอย่างสวยหยดน้ำบนใบบอนอ่ะตอนนี้ลูกไม้ เหลืองอ่าลูกไม้ส้มเหลืองทองครับพี่เจ็ดร้อยบาทสวยๆจ้ะมองไม่เห็นกระถางแล้วเพราะว่าตอนนี้อยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า แต่ล้นจัดพี่เอาไปยกแปดหรือว่าอุ้มสิบนี่คือฟูสวยเลยครับพี่ลูกไม้ ส้มเหลืองทองเจ็ดร้อยบาทครับพี่อย่างสวยเลยเจอแดดเข้าไปนี่เลยบอกว่า นี่สว่างสวยจัดครับพี่งามๆเลยจ้า ต้นใหญ่ๆหน้าแจ่มๆครับพี่ต้นนี้เลยโอ้ยเอ้ยเม็ดเม็ดเม็ดสีมาแล้วพี่เกสรภูมิลินนะพี่เม็ดขาวชมพูเปิดมาแล้วครับผมเล็กๆเขาจะไม่มานะชมพูอันนี้ถือว่าเป็นไซส์ใหญ่วัยสรุ่นแล้วพี่นี่เลยโตเต็มวัยอันนี้พี่เอาไปยกอุ้มลงกระถางสิบได้เลยนะเดี๋ยวผมยกอันนี้อันนี้คืออยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นะพี่แต่คือเอาไปเอาไปยกสิบได้แล้วเพราะว่าเม็ดหน้าชมพูเข้ามาแล้วนะพี่เนาะนี่เลยสวยโตเต็มวัยแล้วเกสรภูมิลินแต่ว่ายังใหญ่ได้กว่านี้แต่ไซส์นี้น้องขอแบ่ง หนึ่งพัน บาทครับพี่เกสรภูมิลินเปิดหน้าเม็ดชมพูมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่กระดูกแดงเข้มปัดหน้าเหลืองทองด้านข้างครับพี่โอ้หลอดใหม่มาด้วยเป็นไงล่ะผมบอกแล้วไซส์นี้โตไวครับพี่ยกลงกระถางสิบได้แล้วเกสรภูมิลินใหญ่หน้าสวย หนึ่งพัน บาทครับพี่บอกเลยว่าต้นนี้ห้ามพลาดและจะใส่เจียหันแนวเสียใจครับพี่ย่างสวยครับพี่นี่เลย จุดเด่นเม็ดมาแล้วครับพี่เม็ดชมพูเนาะนี่เลยขาวชมพูตัดเหลืองกระดูกแดงเข้มปัดสวยๆจ้ะเกสรไซส์ใหญ่ หนึ่งพัน บาทและด้านนี้อ่า pink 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 ครับพี่ Pink Ultimate ครับพี่นี่เลยสุดยอดของความสีชมพูขาวชมพูใบนี้เปิดเหลืองครับพี่ใบใหม่ล่าสุดเนาะเปิดเหลืองทอง Pink Ultimate สวยๆโบบะโบบะครับพี่สามร้อยบาทสวยๆเลยจากกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ Pink Ultimate อ่ะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งครับพี่เผื่อไว้เป็นตัวเลือกในใจเธอฮะ <laughs> แล้ว Pink Ultimate ครับพี่สวยๆสามร้อยบาทต้นที่สองครับพี่เปิดหน้าเหลืองทองเรียบร้อยใบใหม่ก็เหลืองนะพี่นะใบใหม่ม้วนต้วนเปิดหน้าเหลืองมาแล้วสวยๆครับพี่ Pink Ultimate สามร้อยบาทต้นที่สองจากต้นที่สองและด้านนี้อ่าหนึ่งเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผม เอียงตะแคงเอียงข้างต้นนี้นอนอยู่นอนอยู่ เออเบียดกันอ่าหนึ่งเดียวครับพี่หนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในจักรยานฮะหนึ่งเดียวในจักรวาลฮะถูกแล้วครับพี่หนึ่งเดียวในจักรวาลหน้าสวยแดงเข้มปัดนี่เลยกระทบแสงแดดแดงเข้มๆแบบนี้แบบนี้ครับพี่นี่เลยตัดกับเม็ด ขาวสะอาดสะอ้านนะพี่หนึ่งเดียวในจักรวาล หนึ่งพันสองร้อย บาทครับพี่สวยๆแจ่มโบ๊ะแจ่มโบ๊ะเลยต้นนี้ฟอร์มสวยเม็ดอ่าขาวแจ่มครับพี่หน้าแดงเปิดแดงมาแล้วทุกใบยิ่งใหญ่ยิ่งแดงยิ่งใบใหม่ยิ่งแดงครับพี่กระถาง ห้าจุดห้า ด้านข้างนี่ครับพี่ พุ่งพุ่งใหญ่โตแล้ว หนึ่งพันสองร้อย บาทหนึ่งเดียวในจักรวาลจ้าวางก่อนด้านนี้ปึ๊ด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 อ่าศิราจักรพรรดิ ยังไม่โดนใจครับพี่ไปกันก่อนอ่าต้นนี้ครับพี่โดนใจโดนใจใช่เลยอ่าชื่อว่าเทพชุมนุมครับพี่เป็นไม้ด่างป้ายเนาะเป็นไม้ด่างออกแบบว่าด่างจากข้างด้านในครับพี่ด่างขาวเนาะพี่เนาะใบนี้ออกเปิดใบเปิดเหลืองนี่ใบใหม่แล้วก็จะมีความป้ายเขียวจากด้านขอบใบด้านนอกเข้ามาเลยเรียกว่าไม้ด่างป้ายนะครับพี่ต้นนี้ไซส์ใหญ่ต้นโตมากด้านข้างครับพี่นี่เบอร์เริ่มเบอร์เริ่ม เทพชุมนุมต้นนี้ขอสองร้อยห้าสิบบาทครับพี่กระถางหกนะกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วสองร้อยห้าสิบบาทเทพชุมนุมไซส์ใหญ่แม่พันธุ์แล้วตัวนี้ต้องบอกเลยว่ายกกระถางสิบได้แล้วเรียบร้อยสบายสบาย นี่เลย ไม้ฟอร์มสวยครับพี่ใบแข็งก้านแข็งเนาะไม่ต้องค้ำไม้ค้ำใบเลยนี่ถึงความด่างแต่คือด่างใบหนานะพี่นะด่างใบหนาไม่ได้แบบด่างอ่อนปวกเปียกเออเทพชุมนุมจ้ะ สวยๆเลย สยามสยามครับพี่สยามนฤมิตสวยสะกิดใจใครบ้างไหมเอ่ยอันนี้เป็นต้นใหญ่ไซส์ใหญ่กระถางแปดนิ้วนะพี่ส่วนพี่คนไหนรอกระถางอ่ะ ห้าจุดห้า รอสักนิดนึงนะพี่กำลังเพิ่งเอ่ออัพจาก อ่ากระถางสี่ขึ้นนะพี่เนาะรอฟอร์มสักหน่อยตอนนี้ไซส์ประมาณสักสองใบเองเดี๋ยวแต่ว่าผมมีเป็นแบ่งไซส์ต้นนี้ก่อนละกันเป็นกระถางแปดนิ้วไปเลยเป็นแบ่งต้นใหญ่ไซส์ใหญ่ไปเลยเนาะเดี๋ยวต้นเล็กไซส์อ่ากระถาง ห้าจุดห้า รอก่อนเด้อแป๊บเดียวครับพี่อ่าต้นนี้กระถางแปดด้านข้างครับพี่นี่เลยแปดนิ้วต้นใหญ่ไซส์โตแม่พันธุ์สยามนฤมิตครับพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทสวยๆครับพี่โบบะโบบะป้ายสวยป้ายแจ่มป้ายรึกนี้เลยครับพี่ใบใหม่ ล่าสุดยังแจ่มเลยนี่เลยใบรองและรองร้องรองอีกทีครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตสวยๆสยามนฤมิต หนึ่งพันสองร้อย บาทไซส์ใหญ่ต้นโตแม่พันแปดนิ้วล้นๆครับพี่มุมบนครับพี่มุมบนอ่ะมุมบน เต็มกล้องเต็มจอ <laughs> เต็มกล้องเต็มจอใหญ่จริงๆแล้วหน้าสวยด้วยนะพี่เนาะจัดไปจ้ะสยามไซส์ใหญ่ด้านนี้อ่าบับเบิ้ลบีสวยๆเลยไม่ได้มาขึ้นเลยตรงเนี้ยไม่ได้ไม่ได้ขึ้นเลยครับพี่อยู่ตรงกลางตู้มุมนี่เลยไม่ได้ขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับผม ผมขึ้นให้เลือกดีกว่า บับเบิ้ลบีสวยๆครับพี่อ่ะต้นนี้ครับพี่หน้าเหลืองเม็ดสีแจ่มมาเลยครับพี่สวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วล้นแล้วนะล้นแล้วด้านข้างครับพี่บับเบิ้ลบีสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ออกแดดจะประมาณนี้นี่เลยเจอแดดเข้าไป เหลืองสว่างมากครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งบับเบิ้ลบีครับพี่บับเบิ้ลบีสวยๆรอดมามาแล้วนี่จะ half ครึ่ง half ครึ่งต้นที่หนึ่งนะครับผมอ่ะด้านในบับเบิ้ลบีสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเหลืองทองอลามแท้แลตำลึงเช่นกันครับพี่ใบเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์เลยครับพี่ใบเบอร์เลอร์ผ่าชิ้นใหญ่หลอดใหม่มาแล้วสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองบับเบิ้ลบีจะและอีกหนึ่งต้นใหญ่ๆเช่นกันครับผมบับเบิ้ลบีสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามครับพี่หนึ่งสองสามต้นละสามร้อยห้าสิบบาทบับเบิ้ลบีกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วเลือกได้เลยจ้า นี้ครับผมอ่าลูกไม้ครับพี่เป็นลูกไม้ใบกลมหน้าด่างปลาคาร์ฟเด้อด่างสวยๆนี่เลยด่างสวยๆโบบะโบบะหน้าด่างปลาคาร์ฟใบกลมปลาคาร์ฟช่วงนี้ใบกลมมาแล่งมาแล่งครับพี่นี่เลยจ้ะสวยๆด้วยกระแสแบบว่าอ่าเมืองนอกเนี่ยพี่เนาะเข้ามาแบบว่าหาเธอไม้แบบใบกลมหน้าแบบว่าประมาณนี้นะพี่เนาะอ่าสวยๆครับพี่ผมแบ่งในไทยจ้ะสามร้อยห้าสิบบาทต้นนี้เลยต้นที่หนึ่งถามว่าใหญ่ไหมก็ก็ก็เอ่อยกลงกระถางสิบได้แล้วพี่ <laughs> อันนี้กระถางกระถางห้าไอ้กระถางหกนะอันนี้กระถางหกนิ้วนะกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่เลยลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟกระถางหกนิ้วครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งนี่เลยเขาจะด่างปลาคาร์ฟ แจ่มแจ่มชัดเจนชัดแจ๋วแบบนี้นะครับพี่นี่เลยอย่างสวยเลยแหละอ่ะต้นที่หนึ่งเดี๋ยวขึ้นให้เป็นตัวเลือกอีกสักหนึ่งต้นครับพี่ต้นนี้นะต้นที่หนึ่งเด้อต้นที่หนึ่งลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟและต้นนี้ผมว่าเด็ดสะดุดตาเข้าตากรรมการครับพี่ลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจ้ะว้าวเลยกระถางหกนิ้วกระถางหกนิ้วนี่เลยยกลงกระถางสิบได้แล้วครับพี่ไซส์ใหญ่ ต้นโตหน้าสวยจัดลูกไม้ใบกลมด่างปลาคาร์ฟสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับผมนี่เลยบึ้มปั๊มบึ้มปั๊มบอกเลยว่าต้นใหญ่ครับพี่ต้นใหญ่ต้นใหญ่ นี่เลยเพราะว่าอย่างถาดหนึ่งผมนะผมวางได้แค่สองต้นเองอย่างถาดนี้ก็สามต้นนะพี่คือต้นใหญ่แล้วแล้วก็อ่ะตรงนี้ ไซส์ใหญ่อันนี้ใหญ่แปดครับพี่ใหญ่แปดกระถางแปดนิ้วนี่เลยหน้าพื้นเขียวนะพี่กัดแดงแป๊ดแบบนี้แล้วก็นี่เลยด่างเหลืองทองครับพี่ชื่อว่าเจ้าขานนะเจ้าขานอันนี้ใหญ่แม่พันธุ์เช่นกันครับพี่ อ้าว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 หนอมาเสย <laughs> ผมนึกว่าใบเบี้ยใบร่างนี่ครับพี่หนอมาเบอร์เลอร์เบอร์เลอร์เลยโอเค เดี๋ยวจะได้ผ่าอย่างแน่นอนถ้ายังอยู่นะพี่เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องก็ยังไม่เห็นน้องก็ยังไม่เห็นนี่เลยเพราะว่าผมเอามาอัพแปดแล้วก็ ถ้าเห็นว่ามีหน่อนี่เดี๋ยวจะยกออกไปไว้ข้างนอกแน่นอนเลยเดี๋ยวผมขึ้นก่อนแล้วกันนะพี่เนาะกระถางแปดนิ้วนี่นะด้านข้างครับพี่สายใหญ่มีหน่อเจ้าขานแม่พันธุ์ครับพี่หน้าสวยแดงแป๊ดเลย หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับพี่พร้อมหน่อด้วยพร้อมหน่อด้วยนี่เลยเจอแดดเข้าไปครับพี่หน้าแดงๆครับพี่ ตัดกับความด่างเหลืองทองแบบนี้ครับพี่สวยๆเจ้าขานใหญ่สายแปดนิ้วแม่พันธุ์ไม้หัวพร้อมหน่อครับพี่สวยคุ้มจัด หนึ่งพันห้าร้อย บาทจ้ะ ยกได้เลยเบลเลอร์เบลเลอร์จ้า ใหญ่ๆหน้าสวยๆแบบนี้ครับพี่มีน้อยเหลือน้อยแล้วเพราะเหลือต้นเดียวครับพี่นี่เลยหน้าสวยต้นนี้ชื่อว่าอ่าคมเขี้ยวนาคราชนะพี่เนาะนี่เลยคมเขี้ยวนาคราชสวยๆจะออกเขาจะออกด่างแบบว่าด่างแดงมาก่อนแบบนี้ครับพี่เนาะนี่เลยด่างแดงๆเนาะแล้วก็นี่เลยเริ่มเปิดเหลืองมาพี่ดูใบใหม่ล่าสุดนี่มีความตัดด่างเหลืองกับความด่างแดงตัดกันครับพี่ด่างตัดกันเลยเหลืองและแดงคมเขี้ยวนาคราชสวยๆครับพี่อ่า ห้าจุดห้า นิ้วแต่ล้นมากนี่ผมถอยกล้องออกมาไกลมากครับพี่ต้นใหญ่ไทโตเหลือต้นเดียวแล้ว สวยๆสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทแล้วกันเนาะเหลือต้นเดียวแล้วคมเขี้ยวนาคราชไซนี้ฟอร์มนี้เหลือต้นเดียวหน้าสวยครับพี่หน้าแดงเหลืองทองแบบนี้แบบนี้ครับพี่ยังสวยและมีต้นเดียวและมีต้นเดียวด้านในขออนุญาตเอื้อมก่อนนะพี่ปึ๊บเดี๋ยวนะราศีราศี ราศีเมษครับพี่ราศีเมษสวยสวยนี่เลยด่างแดงโบบะโบบะครับพี่ใบมันเงาเจอแดดเข้าไปอย่างสวยราศีเมษครับพี่สองร้อยบาทจากสองร้อยบาท สวยๆนี่เลยหน้าแดงแดงใบมันเงาแบบนี้แบบนี้ผมจะหามุมพยายามไม่เห็นความด่างนะพี่บางทีแบบว่ากลัวแบบจะย้อนแสงอะเนาะสองร้อยบาทครับพี่ราศีเมษสวยมากครับผมนี่จากด้านข้างสวยๆตับราศีไม่ว่าจะอยู่ราศีไหนก็เลี้ยงได้นะครับพี่ราศีไหนก็เลี้ยงได้เนาะอ่ะด้านนี้ มามาแล้วครับพี่มาแล้วมีมาแบ่งมีมาแบ่งเดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดนี่อันนี้ไม้อ๋อก้านใบก้ามปูเดี๋ยวพี่ เห็นผมเห็นแทงอยู่ผมก็นึกว่าอะไรเออเอาออกแล้วออกแล้วโอเคต้นนี้ครับพี่นี่เลยด่างเหลืองเม็ดสีเริ่มมาเลยนะต้นนี้ชื่อว่าเสือเพ่นนะพี่เม็ดเม็ดสีเม็ดสีเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเขาจะมีความด่างเหลืองนะพี่ด่างเหลืองในตอนโตใช่ไหมด่างเหลืองปุ๊บแล้วตอนโตเขาจะมีเม็ดอ่าเขาเรียกเม็ดเม็ดสีเม็ดชมพู อ่ากัดตัดมาก็จะเป็นเขียวชมพูแล้วก็ความด่างตัดเหลืองนะพี่เนาะชื่อว่าเสือเพ่นครับพี่สวยๆหลอดใหม่มาแล้วด้วย ห้าจุดห้า นิ้วห้าร้อยบาทจ้ะเสือเพ่นครับพี่สวยๆไม้เขียวกัดชมพูด่างเหลืองทองสวยๆนี่จะใบล่าสุดหลอดใหม่ก็มาแล้วครับพี่เม็ดเริ่มมาแล้วนะนี่เลยครับพี่ชมพูชมพูเนาะสวยๆเสือเพ่นครับพี่เสือเพ่นไม้ใหม่ห้าร้อยบาทสวยแจ่มเลย ห้าจุดห้า นิ้วและต้นนี้เทวา อภิรักษ์ตระกูลกลุ่มไม้ด่างเหลืองไม้ใหม่ไม้แรเช่นกันครับพี่เทวาอภิรักษ์อันนี้ด่างเหลืองมาแจ่มแจ่มกระดูกเข้มแล้วก็เดี๋ยวตอนโตนะพี่จากพื้นใบเริ่มเขียวๆใช่ไหมเขาจะแบบอ่าเปลี่ยนเป็นแบบว่าสีออกกัดดำนะพี่เนาะสวยจะเป็นดำตัดเหลืองเลยเทวาอภิรักษ์ ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ฟอร์มนี้กำลังเลี้ยงกำลังสวยเลยเจ็ดร้อยบาทจ้ะแจ่มแจ่มเทวาอภิรักษ์ไม้สวยไม้ตระกูลไม้เหลืองไม้ใหม่ไม้แรครับพี่ฝากไว้ด้วยของมันต้องมีอันแนวอ่ะคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับพี่สนใจต้นไหนก็กิ้งกลางโทรหาน้องก้อยอะไรได้เลยจ้าเบอร์โทรด้านล่างนี้เด้อนึกถึงบอนสีสวยนึกถึง สอง สาม สี่ บารมีบอนนะพี่ทักมาได้เลยเปิด ยี่สิบห้า ชั่วโมงครับพี่ยิ่งกว่าเซเว่นเปิด ยี่สิบสี่ อีกถ้าไม่หลับไม่นอนก่อนนะพี่เนาะอ่ะคุยกันได้ตลอดครับพี่ทั้งไลน์และโทรจากสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ